สวัสดีค่ะ ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สุขภาพดีวิถีตะวันออกกับ OrientalMed ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทำความรู้จักกับตำรับยาจีนโบราณสุดยอดเยี่ยม ที่มีชื่อว่า ชี่จีตี้หวงหวาน หรือที่รู้จักกันในชื่อภาษาอังกฤษว่า Lyceum Fruit, Chrysanthemum and Rehmannia Pill ว้าวว้าวว้าว ตำรับยานี้เนี่ย ตามหลักการแพทย์แผนจีน มีกลไกการออกฤทธิ์ที่สำคัญสุดๆ คือ การบำรุงหยิน การบำรุงสารจำเป็นของตับและไต ช่วยทำให้สายตาดีขึ้น และบำรุงเลือดค่ะ โดยมีเป้าหมายหลักในการรักษาภาวะพร่องหยินของตับและไตนั่นเองค่ะ สุดยอดไปเลย มาดูกันว่า ส่วนประกอบแต่ละชนิดในตำรับนี้มีอะไรบ้าง และมีหน้าที่อย่างไรบ้างนะคะ เตรียมจดกันเลย เริ่มจากอันดับแรกคือโกฉีจื่อค่ะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงและปรับสมดุลตับและไต ทำให้สายตาดีขึ้น และบำรุงหยิน เมื่อใช้ร่วมกับ
菊花
จะช่วยดูแลดวงตาที่ไม่ได้รับสารจำเป็นและเลือดมาหล่อเลี้ยง และยังใช้กับซูตี้หวง เพื่อบำรุงตับและไตที่พร่องค่ะ
2 คือจื่อควาค่ะ
ตัวนี้จะช่วยขจัดความร้อนออกจากตับและตา ทำให้ตับสงบและดับลมค่ะ ถ้าใช้ร่วมกับหมู่ต้านผี จะช่วยเรื่องอาการเวียนศีรษะ และตาแดงบวมจากภาวะไฟตับขึ้นสูงค่ะ 3 คือซูดี้หวงค่ะ มีหน้าที่บำรุงหยินและเลือด และบำรุงไต ถ้าใช้ร่วมกับซานเย่าและซานจียี่ จะช่วยลดอาการเวียนศีรษะ ปวดเมื่อยอ่อนแรงที่หลังส่วนล่าง และเหงื่อออกกลางคืน ที่เกิดจากภาวะพร่องหยินของตับและไตค่ะ 4 คือซานจี้ยี่ ช่วยบำรุงไตทั้งหยินและหยาง สมานสารจำเป็น และหยุดเหงื่อออกมากเกินไป เมื่อใช้ร่วมกับซูตี้หวง จะช่วยบำรุงหยินไต และสมานสารจำเป็นไปพร้อมกับการยับยั้งการปัสสาวะและเหงื่อออกที่มากเกินไปด้วยค่ะ 5 คือซานเย่ามีหน้าที่เสริมสร้างม้ามทำให้ไตมั่นคง และบำรุงสารจำเป็น ใช้ร่วมกับซูตี้หวง และซันจี้ยี่สำหรับภาวะพร่องไตที่ทำให้น้ำอสุจิเคลื่อน เวียนศีรษะ และอ่อนเพลียค่ะ 6 คือ ฝูหลิง ช่วยเสริมสร้างม้ามและระบายความชื้น ถ้าใช้คู่กับ
เจ๋อเสี่ย
ก็จะช่วยในการกำจัดน้ำและระบายความชื้นได้ดีค่ะ 7 คือ หมู่ต้านผี ตัวนี้จะช่วยขจัดความร้อนและขจัดไฟพร่องค่ะ
และ 8 คือ
เจ๋อเสี่ย
ตัวนี้มีหน้าที่ส่งเสริมการขับปัสสาวะ และป้องกันไฟไตที่เกิดจากการบำรุง เมื่อใช้ร่วมกับฟูหลิงและหมูต้านผี จะช่วยในการควบคุมอวัยวะไต ตับ และม้าม และมีหน้าที่ระบายพร้อมกับการบำรุงไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ ทีนี้มาดูอาการทางคลินิกที่ตำรับยานี้ใช้รักษาบ้างนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับภาวะพร่องหยินตับและไตค่ะ ในส่วนของอาการทางตา ก็จะมีตาแห้ง สายตาเสื่อม กลัวแสง น้ำตาไหลเมื่อโดนลม ปวดตา และมองเห็นภาพเบลอค่ะ ส่วนอาการทางร่างกายและไต จะมีปวดหลังส่วนล่าง กล้ามเนื้ออ่อนแรงที่หลังส่วนล่าง เข่า และแขนขา เวียนศีรษะ หูอื้อ มีไข้จากกระดูกร้อนระอุ ไข้เป็นพักๆ เหงื่อออกกลางคืน อาการร้อนที่ฝ่ามือฝ่าเท้าและหน้าอก คอแห้ง เจ็บคอเรื้อรัง อาการหลังเอนและหลังขณะหลับ และสำหรับอาการทางระบบทางเดินอาหารและอื่นๆ ก็จะมีปากแห้ง อาจมีอาการท้องผูก กระหายน้ำ ลิ้นมีสีแดงและมีฝ้าลิ้นน้อยหรือไม่มีเลย รวมถึงชีพจรที่เล็กและเร็วค่ะ อย่างไรก็ตาม ตำรับยานี้ก็มีข้อห้ามและข้อควรระวังในการใช้นะคะ โปรดฟังทั้งนี้ ควรใช้ด้วยความระมัดระวังในผู้ที่มีอาการท้องเสีย และอาหารไม่ย่อยแบบม้ามพร่อง ร่วมกับมีฝ้ารื้นสีขาวมันค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือ ห้ามใช้ในผู้ที่มีภาวะหยางพร่องเด็ดขาดเลยนะคะ นอกจากนี้ตำรับยานี้ยังสามารถปรับเปลี่ยนตามกลุ่มอาการเฉพาะของผู้ป่วยได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีอาการตาแดงบวมและปวด ก็สามารถเพิ่มจื้อหมู่และหวงไต่เข้าไปได้ค่ะ สำหรับสายตาเสื่อมและพรามัว สามารถเพิ่มตังกุยและหวงฉี่เข้าไปได้ค่ะ
หวังว่าข้อมูลเกี่ยวกับตำรับ ชี่จีตี้หวงหวาน
ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ และพบกันใหม่ในรายการสุขภาพดีวิถีตะวันออกกับ OrientalMed ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ จาก OrientalMed ท่านสามารถปรึกษาการใช้ยาสมุนไพรจีนได้ โดยเพิ่มเพื่อน Line @orientalmed ได้เลย